ให้แล้วนะครับ
ตาสมรักเป็นยังจ๊ะ จ้า ตามทุกตัวเลย อืมรัก ตามเยอะ ตัวทวายลงบานบนตาม ทวายตัวนึง เปลี่ยน ตัวยังจะตุกเปลี่ยนแล้วได้หรือตาจ๊ะ
อยู่ตึงตู้น้องตา
ตัวยังการออกกันเอโตยังตัวตะกัน
ตุ๊ตุ๊โอ้ยตายหนึ่งตัวมเด้อ
ปากกาปากกานะปากกา
ปากกาปากกาปากกา
ปากกาอยู่ไหนพี่
พี่ทิพันธ์เก็บแล้วมั้ง ตอนนี้หลวงปู่สวงขอปากกา
นี่เราของเราเนี่ยนี่ของเราเนี่ย
เหมือนกันนี่
ผมผมอะไรกันนั้น
เอ้าแล้วหายไปไหนอะเมื่อกี้
ไม่รู้สิ
ตกแถวนั้นเปล่า
บอกของลูกตาจ้าทำไม
เมื่อกี้เขียนตรงนี้เสร็จ
ตาเขียนติดตา
มันมาโมกับบ้านมาจำคืนอันนี้เฮ้ยคืน
มานี่ลองลูกดิหยุดตกอยู่แถวนั้นเปล่า
ปรักตัวลูกตาปรักเอง
โอ้เตียนตาไปเลย เตียนของเออเตียน
แต่ปรักให้ลูกตา
อู้นี่ แล้วทำ
ลูกตาสมปรักเป็นยังจ๊ะ จ้า สมปรักบันยังเกิดเด้อลูกตาตรงนี้ยังเบือนเกิดต่าง ปรักเกิดปรัก
อยู่นี่ทม
บ้านเลย
ได้แล้วเขียนเสร็จแล้ว
ลูกตาสมปรัก ถูกจ้ะ ลูกตาให้กลับแล้วปะปูให้กลับ
ตา
หลวงปู่สวงนะคะประทับร่างนะคะท่านผู้ชม ประทับร่างแม่หัดนะคะแต่ยังไม่ออกด้วยนะคะแต่ก็ ให้เรากลับบ้าน ปู่บอกว่าให้กลับบ้านอย่างนี้นะ
อืม
แล้ว เดินมาแล้วเนาะมันนี่เดินมาแล้ว ปู่ก็เรียกว่า เอาน้ำน้ำอะไรนะ
น้ำ
ไม่ใช่น้ำมะพร้าวนะ
น้ำตาลโตนด
ใช่ตาลโตนด
ก็คือน้ำตาลสด
บอก
น้ำตาลสดน้ำตาลโตนดคือน้ำตาลสด
อืม แล้วก็ข้าวมาด้วย
เอาเวลามาใช่ไหม
ตาแกบอกมานี่
อืม อ๋อ
บอกมานี่แล้วก็ ปู่ให้ตัว
เขียนกระเป๋าให้
ปู่ให้ตัวเด่นๆ เขียนลงเลย
เลขเลขเดียวกันตัว
เดียวกันเนี่ย
อืม เซ็นให้ โอ้มันนี่มีโชคมากหลวงปู่ลงอักขระให้เรียบร้อย
เจ็ดห้าสามนะ ตัวไหนนะ
ก็ไม่ให้ตี ไม่ใช่
ตีได้ตรงนี้ แต่อย่าตีตรงหน้าปู่
เอาตรง อ๋อ ให้ท่านผู้ชมดูเอาเองแล้วกัน แต่ถ้าเห็นก็เจ็ดห้าสามนั่นแหละ ตามทั้งในสมุดแล้วก็ตรงกระเป๋าแล้วก็ตรงห้องน้ำเนาะ
ค่ะ
ดูเอาเอง
อ๋อ ให้เอฟซีดูเอาเอง
ตีตีไปหน้าปู นั่นแหละให้แล้วก็พากันไปตีเอาเองไม่ต้องไปตีไปหน้าปู
อ๋อ
แล้วไม่ต้องถามปูว่าเลขอะไรเพราะปู
เวลามาก็ไม่ค่อยพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่พูดครับปูจะไม่พูด
เป็นยังไงไหนปู่ลงเจิมให้เรียบร้อยท่านผู้ชมดูเอาเองนะคะ
ปูขอกระเป๋า เรียบร้อย
ดูเอาเองนะคะอ๋อตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่
ความสูง
กระท่อมสูงต้นมะพร้าวหลวงปู่สวง
อ๋อที่นี่ใช่ไหม
กระท่อมกระท่อมต้นมะพร้าวไม่หัน
แม่หัด อ๋อกระท่อมต้นมะพร้าวแม่หัด มณีโชคดีแท้หลวงปู่เจิมกระเป๋าให้รวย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 
ปู่ ปู่บอกว่าอย่างงี้
หลวงปู่พูดว่าไงมั่ง
ขอปรัก ขอลุย ขอเงิน
อืม
ในกระเป๋านี้
หมายความว่า
ก็ปู่ให้ตัวเด็ดๆนี่แหละ
อืม
ตอนแรกปู่ก็ขอกระเป๋าใช่ไหม
ขอกระเป๋าเสกขอบขอบปากกา
ขอเงินปู่ว่าขอเงินหน่อยขอเงินในกระเป๋า
อ่าขอเงิน
มันนี่ก็เลยเอากระเป๋าออกจากคอนะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าปู่จะเขียนอะไรให้เนาะ นึกว่าบ้านเป็นรูปบ้านหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยน่ะ
อืม
แต่ปู่เขียนให้แบบนี้ พอมาดูแล้วให้แบบนี้ แล้วก็ปู่บอกว่า ขอเงินหน่อยนะ
ขอเงินหน่อยนะ
ใช่ ขอเงินหน่อยก็คือปู่จะให้ตัวนี้แหละ ให้เราไปซื้อ ให้มณีไปซื้ออย่างนี้นะ
อื
ให้ได้เงินประมาณนี้แหละความหมาย
ม อืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลขอะไรนะ เจ็ดห้าศูนย์พี่
เจ็ดห้าสาม
จำได้ไหมที่
ไหน เจ็ดห้าศูนย์
ฮะ
ก็เจ็ดห้าสาม
ก็นี่นี่พี่จะย้อนให้ดู เจ็ดห้าสามหรือเจ็ดห้าศูนย์ก็ได้ จำได้ไหมที่เมื่อกี้หลวงปู่สวงลงที่บ้าน แม่อะไรนะ แม่อะไรนะ
ไม่ใจ
ไม่ใจเหรอ
แม่ใจ ให้พี่ที่พันไปซื้อเจ็ดห้าศูนย์
อืม
จำได้ไหมพี่ นี่นี่นี่ เจ็ดห้าสามก็ได้ เจ็ดห้าศูนย์ก็ได้ ก็ชนเมื่อกี้หลวงปู่สวงก็อยู่ๆก็ลงเหมือนกันเขียนว่าจำได้ไหม
อืม
แต่บอกว่าให้พี่นิดที่พันอ่ะ
ใช่ใช่ เออ ตัวเดียวกันเลยเนาะ
มีโชคแล้วไปซื้อเลขนี้เลขอะไรพี่
เจ็ดห้าศูนย์เดี๋ยวขอขอดูนิดหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์บอก
โอ้ตัวเดียวกันเลยเนาะเออ
นี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อน่ะ
นี่ขอดูหน่อย
เนี่ยเห็นไหม
ใช่
ถึงว่าทำไมคุ้น
อืม มันตัวเดียวกัน
อืมเจ็ดห้าศูนย์
ๆเนี่ยศูนย์ก็ได้สามก็ได้
นี่เดินนะครับ เจ็ดห้าศูนย์
ใช่ไหมมานี่
ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้เราเจอแม่ร่างมาแล้วเนาะ
อ๋อ
ใช่
แม่ร่างหลวงปู่สวง
เลขเดียวกันด้วย
เขียนให้
ใช่เลขเดียวกันเลย
วงกลมให้เลยบน
อยู่คนละที่เลยนะ
อยู่คนละที่
เจ็ดห้าศูนย์
ตัวนี้นะวงกลมให้เห็นไหม
นี่นี่สังเกตคือตีได้หมดเลยนะ
ซื้ออะไรนะ ไหนเรียกอะไรนะ
เจ็ดห้าสามหรือเจ็ดห้าศูนย์ก็ได้ดูดีๆ คือแล้วแต่ท่านผู้ชมนะ แต่พี่ที่พันได้มาเมื่อกี้หลวงปู่สวงเข้า อ่าแม่แม่ล่างเนาะแต่ท่านไม่เปิดตัวเจ็ดห้าศูนย์บอกพี่ที่พันไปซื้อ
ค่ะ ใช่
มาก่อนล่วงหน้าแล้วเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์
สามตัวนี้ จะ
อืม
อันนี้
รวย
เพิ่งนึกออก
เจ็ดห้าศูนย์ทุกคนอ่ะ
ใช่
แล้วมานี่ก็หลวงปู่สวงแม่หัด เลขเดียวกันอีก
ค่ะ
ใช่ไหมพี่
ตัวเดียวกันเลย
ไปเดี๋ยวกันโอเค
โอ้ศรีสะเกษกับ
จัดไปเต็มเต็ม
อันนี้สุรินทร์เนาะ
หลวงปู่ให้แล้วนะครับ
สุรินทร์
ฮะ
ลองไปซื้อดูนะเจ็ดห้าศูนย์
ค่ะแล้วให้พี่ทิพันธ์ด้วย
ที่จริงว่าจะเอฟ ว่าจะไปซื้อคนเดียวนะเจ็ดห้าศูนย์ว่าจะเอฟซื้อ
เพราะว่าหลวงปู่บอกให้พี่คนเดียวเนาะเมื่อกี้ให้พี่ไปซื้อเจ็ดห้าศูนย์
ครับ ตัวเดียวมาตรงนี้หลวงปู่เข้าเขียนเจ็ดห้าศูนย์อีกโอ้แปลกมากเลย
อ้าวนั่นสิ เลขเดียวกันคนละจังหวัดด้วยวันเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวให้ดูชุด เฮ้ยแปลกมาก
โอเคเรา
สาธุสาธุขอบคุณพี่ทิพันธ์กับมณีมากๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆหาแนวทางให้กับท่านผู้ชมก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ